สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh กับจันจีแล้วก็คุณกิร์สเฮอร์โม ซึ่งวันนี้นะคะจันจีอยู่ที่นี่เลยค่ะ เชิญบัตเตอรี่นะคะ แถวร่มเกล้าเป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มาที่นี่มาทานอาหารแล้วก็มาถ่ายรูปได้นะเก๋มากๆค่ะ อาหารของเขานะคะจะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเบเกอรี่และก็เครื่องดื่มครบครันเลยนะคะ นอกจากจะมาถ่ายรูปที่นี่ยังมาทานอาหารแบบว่าอิ่มหนำสำราญนะคะ ซึ่งจันจิก็ขอเริ่มต้นรายการโดยการทานอาหารให้คุณผู้ชมที่ดูกันดีกว่าค่ะ และอาหารที่จันจิได้ทานในวันนี้นะคะ ก็เป็นสเต็กปลากระพงนะคะ พร้อมซอสคาเฟ่เดอปารีสนะคะ แล้วก็นี่นะคะ สลัดอกเป็ดซอสส้มนั่นเองค่ะ เบเกอรี่นะคะก็จะเป็นครัวซองอัลมอนด์นะคะ ครัวซองช็อกโกแลตลาวานะคะ ครัวซองเลมอน ส่วนเครื่องดื่มนะคะที่มาเสิร์ฟในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Raspberry Tonic Coffee นะคะ แบบนี้เลยใครที่ไม่ชอบทานนมนมชอบทานแบบสดชื่นสดชื่น แนะนำแก้วนี้นะคะ แล้วก็คอนมแบบจันจิ dirty เท่านั้นทานเลยนะคะ อาหารที่นี่รสชาติดีมากๆจันจิทานหมดเกลี้ยงเลยนะคะ พร้อมจะทานของหวานต่อด้วย เอ๊ะ พี่ๆทีมงานยังไม่ได้ทานกันเลยไม่ใช่หรอคะ หิวไหมคะเนี่ย หิวค่ะ โอเค หิวต่อไป จันจิก็ขอเริ่มต้นรายการโดยจานกวย เขามีเพจของเขาด้วยนะคะ ชื่อว่าจานกวยกิงโกะนะคะ เขาเป็นกระต่ายสีน้ำตาลน่ารักมากๆ เราไปดูความน่ารักของอาจารย์กวยกับเพจจานกวยกิงโกะค่ะ ในช่วงเพจอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
ชื่อก๊อฟนะคะ เป็นแอดมินเพจจานก๊วยกิงโกะค่ะ แล้วก็นี่คือจานก๊วยกิงโกะค่ะ เจ้าของเพจตัวจริงค่ะ ก๊วยเป็นกระต่ายพันธุ์มินิเร็กซ์นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบค่ะ ที่มามาเป็นจานก๊วยก็คือให้เขาจับเลขอะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาจะมีเนี่ยถาดขนมของเขา เวลาเขาจะกินนะเขาจะต้องเปิดฝาออกก่อนคาบออกมาวางไว้ข้างๆ ทีนี้เราก็เห็นเขาคาบออกมาได้ เราก็เลยลองลองให้เขาเอาเอาตัวเลขมาให้เขาลองคาบดูปรากฏเขาคาบได้อะค่ะ นอกจากคาบเลขได้นะคะ ก็มีสอนให้เขากระโดดลอดห่วง คนก็สนใจก็เลยเข้ามาขอเลขอะไรอย่างงี้บ้างก็เรียกเขาว่าจานก๊วยกัน หลักๆก็จะใช้เป็นขนมเป็นทรีตล่อเขาอะค่ะ ก๊วยนี้เขาจะเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างความจำดีนะคะ ก็จะจำได้ว่าเวลาเราเขาทำอะไรสอนอะไรแล้วเขาได้ขนมเขาก็จะทำซ้ำๆอ่ะกดไหมลูกกดไหมลูก ดีใจที่เพจเล็กๆของเราสามารถสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้ทุกคนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Jerhigh Meat as Meals ทำไมอาหารมีประโยชน์จะอร่อยไม่ได้ เฮียย่ารู้ อาหารที่มีประโยชน์ ต้องไม่ใช้ผลพลอยได้จากสัตว์ ใช้แต่เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ เม็ดนุ่ม มีประโยชน์และอร่อย ให้ทุกมื้อมีแต่เนื้อเน้นๆ Jerhigh Meat as Meals สุนัขไม่กิน ยินดีคืนเงิน
น่านับถือจริงๆอาจารย์ก๊วยอาจารย์ก๊วยกิงโกะถ้าพูดถึงกระต่ายแล้ว ก็ต้องมีเต่าใช่ไหมคะนี่เลยค่ะจันจิมีเต่าที่เป็นคลิปไวรัลสุดๆเลยที่เขาสามารถเปิดประตูได้เองมันน่ามหัศจรรย์จริงๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอเต่าซูกาต้าทั้งสองตัวนะคะกับเจ้าปลาวาฬกับฉลามของคุณลูกน้ำสกาวรัตน์หรือว่าลูกน้ำ The Face ซีซั่นสองกันค่ะในช่วงคู่หูคนดัง
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกน้ำค่ะ สกาวรัตน์คุยทองค่ะ เป็นนางแบบค่ะ ก็เดินแบบถ่ายแบบทั่วๆไปค่ะ เคยประกวดเอ่อ The Face Thailand Season สอง ค่ะ ทีมพี่คริสค่ะ เป็นเต่าค่ะ เป็นเต่าชื่อฉลามกับปลาวาฬค่ะ เป็นเต่าพันธุ์สุคาต้าสองตัวนี้คือจะสี่ขวบและเป็นเพศผู้ทั้งคู่เลยค่ะ ที่ได้น้องสองตัวนี้มาก็คือเราพยายามหาสัตว์เลี้ยงที่เราคิดว่าเออจะช่วยบำบัดจิตใจเราได้ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยรักสัตว์เป็นคนขี้กลัวกลัวสัตว์มากทุกชนิดบนโลก มองไปมองมาก็คือเออหาเต่าบกเนี่ยแหละ เต่าบกน่าจะเป็นอะไรที่ไม่วุ่นวายมาก ก็คือเอาเขามาตั้งแต่เขายังเพิ่งออกจากไข่เลยประมาณไซส์ไซส์เล็กกว่าลูกปิงปองอะค่ะ ความคิดตอนแรกก่อนที่จะเลี้ยงคือเต่าอ่ะเต่าก็คือเต่าเต่าต้องเดินช้าๆเต่าต้องแบบกินแค่ผักอะไรอย่างเงี้ยคงไม่สร้างความวุ่นวายหรอกความเป็นจริงคือเราเจอกับความแสบความดื้อสารพัดที่เราจะต้องรับมือในแต่ละวันเพราะว่าปลาวาฬเนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะชอบโชว์พละกำลังบางทีเราปักไฟสนามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้นไม้ต้นเล็กๆต้นอ่อนที่เรากำลังจะแบบจะสร้างให้เป็นแนวรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินลาบหมดเขาตั้งใจเลยนะที่จะเดินเหยียบเดินย่ำเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเพื่อให้ต้นไม้อะมันลาบเป็นหน้ากลองอยู่ใต้กระดองเขาแค่นั้นเองล่าสุดนี่เลยเดี๋ยวให้ดูโชว์อันนี้คือบอนสีเราได้มาวันแรกวันเดียว แล้วก็เนี่ยใบก็คืออย่างเงี้ย <laughs> เป็นรอยฟัน แทะไปแล้วคือโอ้โหแบบเจ็บใจแม่มากเลย เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยคือวันที่เขาเปิดประตูรั้วหนีออกจากบ้านก็คือเป็นในคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นใน TikTok อะค่ะเราก็เข้าใจว่าอ๋อลมแหละลมแรงวันนี้ลมแรงอ๋อพายุจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็โทษฟ้าโทษฝนปรากฏว่าเราเปิดกล้องวงจรปิดเราเห็นเขาเนี่ยแหละไปเปิดเป็นคนเปิดประตูเองเคยเดินออกไปไกลสุดคือหน้าหมู่บ้านพี่รปภเขาก็อุ้มมาเก็บให้ใช่เต่าบ้านคุณหรือเปล่าครับแล้วเขาก็ยื่นมาส่งเราใช่ค่ะ ก็รับกลับมาแล้วเราก็ดุเขาแล้วนะว่าแบบเฮ้ยไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วนะคือหลังจากนั้นคือคือต้องล็อกประตูค่ะคล้องกุญแจซึ่งขนาดว่าคล้องแล้วนะไม่ใช่ว่าเขาจะยอมนะคะดันยิ่งดันแบบเขายิ่งรู้ว่าเอ้าทำไมครั้งนี้ไม่ออกล่ะเคยมีวันหนึ่งที่ประตูมันหลุดรางมันตกรางไปเลยเราก็แบบเอ๊ะทำไมประตูมันตกรางก็ก็ไม่คิดอีกว่าจะเป็นเขาอ่ะเราก็ไปดูกล้องวงจรปิดอ๋อซึ่งก็เขาเนี่ยแหละเหมือนดันแล้วก็แบบ อย่างตอนนี้เนี่ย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 จะออกอย่างเงี้ยดันละดันละ อันนี้จุดเกิดเหตุค่ะเนี่ยมันเปิดได้ซึ่งประตูมันมีน้ำหนักนะบางคนบอกว่าประตูเหล็กแล้วแบบคงเบาใช่ไหมลมพัดจะเปิดได้เป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก็หนักนะเราเอารถออกจากโรงรถอย่างเงี้ยเราก็เลื่อนราวตากผ้าเข้ามา ราวตากผ้าคือหมุนรอบทิศหมุนรอบบ้านตลอดเวลา คือพอเราได้เห็นว่าอ๋อไอตัวแสบเนี่ยแหละเป็นตัวดันประจำเลยชอบเลื่อนราวตากผ้าแบบผ้าแบบไม่โดนแดดหรอแม่ผมช่วย เออเล็กๆตั้งแต่เล็กๆเลยเขาโตมากับใบหม่อนชอบกินใบหม่อนมากแต่พอเริ่มโตมาอย่างเงี้ยเราก็มีให้ผักบุ้งให้กวางตุ้งหรือว่าแตงกวาเน้นเน้นความกรอบเน้นความสดเพราะว่าสองตัวนี้เขาจะหยิ่งถ้าเกิดว่าผักมันเหี่ยวโดนแดดมากๆเขาก็จะหยิ่งใส่แล้วเชิดไม่กิน คือคิดเหมือนเป็นลูกลูกคนนึงอะตื่นเช้ามาแบบปลาวาฬออกมากินข้าวตัวสกปรกเลอะเทอะแบบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างแบบเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษแล้วก็ความแสบเขาแบบบางทีเราเคยคิดเหมือนกันนะว่าเออขายดีไหมอะรู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วพอวีรกรรมมันหนักขึ้นเรื่อยๆรู้สึกแบบทำลายข้าวของบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราเราก็เหงาอยู่ดีเหมือนก็ตอนนี้ก็คือขาดเขาไม่ได้เราก็คิดว่าก็จะเลี้ยงเขาจนเขาโตแล้วคิดว่าถ้าเรามีลูกเราก็จะปลูกฝังลูกเราให้ให้รักเขาด้วยเหมือนกัน ใครที่ชื่นชอบนะคะแล้วก็อยากติดตามน้องยังไงน้ำจะมีการอัปโหลดคลิปหรือวีรกรรมแสบๆอะไรของทั้งสองคนลงอยู่แล้วอะค่ะก็ติดตามได้ใน TikTok เอ่อลูกน้ำ ดอทสกาว นะคะหรือว่าทาง Instagram ค่ะลูกน้ำ underscore สกาวค่ะ
เจนนี่ ได้เวลากินข้าวแล้วลูก นี่
กิน จินนี่มา สุขภาพดีจริงๆนะ
จินนี่ทูน่า White Meat อาหารแมวพรีเมียมจากทูน่าเนื้อขาวล้วน ช่วยบำรุงผิวหนัง สายตา เสริมสร้างสมดุลให้ร่างกาย กินจินนี่ กินอย่างราชา
โอเคค่ะ เดี๋ยวจินจิจะพาไปเจอกับอีกสัตว์เลี้ยงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเจ้าเป็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเป็นขวัญใจโรงเรียนสอนดนตรีแห่งหนึ่ง เป็นพนักงานต้อนรับที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ และเขาก็ฉลาดแสนรู้มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าเป็ดเชลโลนั่นเองค่ะ ในช่วง Pet Influencer ค่ะ
ขอบคุณเด็กๆนะคะ ขอบคุณนะคะเชลโลที่มาเป็นนักร้องนะคะ ขอบใจนะ โอเค เชลโลเนี่ยเป็นของขวัญวันเด็กเมื่อปีหกสี่ให้กับลูกสาวสองคนที่ขอเลี้ยงมาตั้งนานแล้วแต่เรายังไม่มีโอกาสที่จะให้นะคะก็พอตัดสินใจว่าจะให้เป็นของขวัญวันวันเด็กเนี่ยก็เป็นวาระที่ที่สมควรจะได้นะคะเอามาเลี้ยงแก้เหงาในช่วงโควิดและตอนซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพศผู้เลี้ยงไปเลี้ยงมาออกไข่ตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบกว่าฟองแล้วค่ะ ชื่อน้องไวโอลินค่ะเป็นไก่ซิลกี้ลูกสาวคนเล็กอยากได้ตัวนี้เนี่ย ชอบเอาปากไปจิ้ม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 สัญชาตญาณของเขาตัวนี้อยู่นิ่งๆแต่ปากเขาแหลมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตัวนี้ก็มาจิ้มจิ้มตัวนี้ด้วยปากแหลมเนี่ยจิกปึ๊กทีเดียวตั้งแต่นั้นตัวนี้ไม่ทำอีกเลย ก็ร้องปากเลยนะคะวันนั้นร้องดังมากเลย เราซื้อมาตอนที่อายุเจ็ดวันเขาก็คงลืมไปแล้วล่ะว่าเขามีเพื่อนญาติพี่น้องเป็นแบบไหนแล้วเขาก็มาอยู่กับเราก็เลยเห็นเราไปไหนเรากินอะไรก็กินเหมือนกันทุกอย่างขนมจีนบะหมี่ส้มตำผลไม้อะไรกินหมด เวลาเราจะออกไปไหนเราจะทำกิจกรรมอะไรเราก็ต้องแก้มแดงปากแดงไม่แดงไม่ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปวัดโอ้ยน้องทำไมแก้มแดงแต่งตัวมาทำบุญค่ะจนวันหนึ่งก็ไปเห็นเสื้อผ้าน้องหมา ก็เลยเชลโลลองใส่ดูซิเป็นไงบ้างเขาก็ดูเหมือนกับว่าเขาสนใจที่จะใส่ ก็เลยถามเขาว่าเอาจริงปะเขาก็อับอับเราพออย่างนั้นเราก็ปฏิเสธร้านค้าไม่ได้ก็เลยได้ซื้อกลับมา ตรงนี้เดี๋ยวเชลโลต้องมาเรียนร้องเพลงกับพี่ๆเขานะคะประมาณสี่โมงเย็นเนาะเด็กจะมากันเยอะๆแล้วก็จะต้องมาเรียนร้องเพลงด้วยกัน โดมีฟาซอ โดมีฟาซอ โดมีฟาซอมีโดมีเร มีเรโดโดมีซอซอซอฟา เขาก็จะรู้ว่านี่คือที่ของเขาพอเขามาเขาก็จะมาเหยียบตรงนี้ ทักทายเชลโลนิดนึง สวัสดีค่ะโอเค น่ารักน่ารักเชลโลก็ทำหกหัวด้วยเห็นไหมคะเขาก็เรียนรู้กันอย่างสนุกสนาน โรงเรียนรามอินทราการดนตรีอัจฉริยะสร้างได้สอนเปียโนไวโอลินเพราะมุ่งเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh กับจันจิ แล้วก็ Gizmo ฝากติดตามทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะ แฟนเพจ Facebook Instagram นะคะ YouTube กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ดูย้อนหลังในช่วงว่างๆ ระหว่างวันระหว่างเวลาก่อนนอนดูได้เลยนะคะ Pet Lover by Jerhigh ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ เชิญแบตเตอรี่นะคะ ที่ให้จันจิและกิสโมมาถ่ายรูปนะคะ และให้จันจิได้ทานอาหารอร่อยๆนะคะ มากันเยอะๆได้นะคะ วันนี้จันจิและกิสโมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ที่นี่นะคะโอกาเนเพชรโฮมสโตร์สาขาราชพฤกษ์ค่ะ
สำหรับ pet shop ที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามโฮมโปรใกล้กับแยกจุดตัดถนนชัยพฤกษ์ภายในกว้างขวางของเยอะ และมีการจัดเป็นระเบียบ ง่ายต่อการหาสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงของคุณค่ะ
โอกาเนสาขาราชพฤกษ์เราเปิดมานานแล้วนะคะ ประมาณ เจ็ด ปีแล้ว แต่เราเพิ่งจะปรับปรุงและ renovate ใหม่นะคะ ในแบบที่เป็นแบบ store ที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ครบวงจรมากขึ้น พยายามให้แบบรองรับความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดค่ะ
เป็นสมาชิกของเขาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ของเขาก็เยอะดีก็เลยชอบมาที่นี่
บางร้านมันไม่มีส่วนใหญ่มาที่นี่มันจะมีมีครบหมดทุกอย่าง
ของเยอะดีอะค่ะ
จัดระเบียบหาง่ายที่มันโปร่งอะไรเงี้ย
บ่อยอยู่ครับก็ทุกครั้งที่ซื้อของก็มาที่นี่
ในช็อปของเราเองนะคะ เราก็จะมีครบทุกสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะ รวมไปถึงยากลุ่มยาอาหารยาศูนย์รักษานะคะ แล้วก็มีคุณหมอสัตวแพทย์คอยให้คำแนะนำในเรื่องของโภชนาการการรักษาพื้นฐานทั่วไป
นอกจากสถานที่กว้างขวางและมีสินค้าที่ครบครันแล้ว อีกหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็จะเป็นบรรดา พี อาร์ ของร้านกับน้องแมวเหล่านี้ค่ะ
ถ้าสาขาราชพฤกษ์เองจะมีน้องแมวทั้งหมด สี่ ตัว อันนี้คือน้องเป่าตังค่ะ น้องเป่าตังเป็นสกอตติชโฟลด์นะคะ เขาชอบอยู่ที่ประจำค่ะ นี่ที่ประจำหรือที่นอน <laughs> ชอบแอบซ่อน ตอนนี้น้องใหม่ค่ะ น้องตังทอนค่ะ เป็น British Shorthair ค่ะ อันนี้น้องแสนสองค่ะ น้องแสนสองเป็น British Shorthair เหมือนกัน อันนี้จะโลกส่วนตัวสูงนิดนึง เงินสดนอนค่ะ เงินสดเป็นเปอร์เซียค่ะ จะนอนประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน <laughs> แล้วก็จะออกมาตอนเย็นๆค่ะ ออกมาเล่นแป๊บๆ แล้วเขาก็จะเข้านอนเงี้ยค่ะ เน้นนอนมาก
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีบริการออนไลน์ส่งฟรีถึงบ้านในรัศมีไม่เกิน สิบ กิโลเมตรอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าก็สามารถไลน์เข้ามาสั่งใน ไลน์ Official ของเราได้ หรือโทรเข้ามาสั่งได้ค่ะ ทางเราก็จะมีทีมงานจัดส่งไปส่งให้ในวันถัดไป ร้านของเราจะเปิด สิบ โมงนะคะ แล้วก็ปิด สาม ทุ่มค่ะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ลองเข้ามาใช้บริการ ก็จะมีน้องแมวทั้ง สี่ ตัวคอยต้อนรับด้วยค่ะ